สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกินไหมเธอก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ผัดตับกุยช่ายค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ วันนี้เราใช้กระเทียมไทยค่ะ เพื่อความหอมนะคะ และเราก็ใช้เยอะด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยดับกลิ่นของตับนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมให้ผัดของเราค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะ เราก็ใส่ตับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆผัดให้เขาเข้ากับกระเทียมนะคะ จะได้มีความหอมค่ะ พอเริ่มจะสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เติมน้ำแล้วก็ผัดต่อค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผักของเราลงไปได้เลยนะคะ กุยช่ายค่ะ ใช้มากใช้น้อยก็ตามชอบเลยนะคะ ผัดต่อให้กุยช่ายของเราเริ่มสลดเล็กน้อยนะคะ วันนี้ใช้กระทะเล็กไปหน่อย แล้วก็เตาไฟฟ้านะคะ ก็ต้องใช้ตะหลิวถึง2อันในการช่วยกันผัดนะคะ เขาจะได้ ทั่วถึง พอเขาสลดประมาณนี้ก็ปรุงเลยค่ะ ใช้ผงปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดต่ออีกสักครู่เดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตับเราจะเหนียวก็จะไม่อร่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ผักของเราก็จะยังกรอบอยู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดไฟได้เลยค่ะ เอาไปเทใส่จานกันค่ะ มีสีสันน่าทานนะคะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยค่ะ ทำทีไรก็เกลี้ยงจานทุกทีอีกแล้วนะคะ เมนูนี้ <laughs> อยากจะให้ลองเอาไปทำดูค่ะ ปรุงแบบง่ายๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไหมเธอให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ